อย่าแซวสิ
โอ้ ยทรงผมนี้มันบาดใจแม่ โอ้ยหูแดงแล้ว เริ่มเลยนะ เอาที่เราเลือกงานก่อน อ่ะโค้ชถามงานวันนี้หน่อยวันนี้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ด้วย
โอเคครับ ครับก็มางาน Converse นะครับ ก็เป็นเปิดตัวรองเท้าใหม่นะครับ อีก 2 สีเลยครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่า พัฒนามาจาก 20 ชนิดกีฬาเลยครับ ก็ไปลองใส่กันดูว่าสบายแค่ไหนกันใช่แล้วก็
ปกติเป็นคนใส่รองเท้าแบบผ้าใบแบบ
ครับก็ปกติก็ใส่รองเท้าอยู่แล้ว ก็ไม่เดินเท้าเปล่าออกจากบ้าน เพราะว่าผมไม่ใช่พระนะ หยอกหยอกหยอก
เอออยาก
ก็เป็นคนใส่รองเท้าแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆ sneaker อะไรเงี้ยแล้วก็สามารถใส่ได้ในทุกๆวันแล้วก็ใส่สบายด้วย
เดี๋ยววันนี้ได้ลองใส่แล้วด้วยเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าใส่แล้วเหมือนอะไรนะ
ใส่แล้วเหมือนโอ๊ย
ไม่เป็นไรลูก
ผมไม่ได้ทำนะครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไร โอ้ยพี่เลย
อะไรลูกพูดไปต่อพูดไปก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่
ก็เมื่อกี้ถามอะไรครับ
รองเท้าพอลองใส่แล้วมันรู้สึกยังไงเมื่อกี้บอกแฟนๆไป
อ๋อเมื่อกี้เปรียบเทียบเหมือนว่าใส่บนเหยียบบนปุยนุ่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันใส่สบาย
นี่ เป็นไงกับแฟชั่นหลากหลายสีด้วยเห็นว่ารอบนี้มาก็คือมีสีเพิ่มมาด้วย
ใช่ครับก็มันมีทั้งหมดหลายสีมากเลยก็ไปดูกันได้ครับ ก็จะมีสีเทากับสีชมพูอ่อนครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่
แต่เมื่อกี้เรามีโอกาสได้แบบ
ชอบสีไหน รู้สึกชอบสีเทา สีใหม่
เป็นไงคะได้ลองช็อปบ้างหรือยังลองเลือกบ้างหรือยัง
ลองเลือกแล้วครับ แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ DIY ด้วยครับ สามารถไปตกแต่งกันเองได้ในแบบของตัวเองอะไรเงี้ย
อะไรที่มันโดนใจโค้ชบ้างคะหมายถึงว่าพอเราได้ลองใส่รองเท้าแล้วอะไรที่ชอบ
อะไรที่มันโดนใจเหรอรู้สึกว่า อย่างแรกเลยคือใส่สบายครับ แล้วก็มีให้เลือกหลายสี อาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถ เลือกใส่ได้แบบหลายๆสีเลย ให้มันเข้ากับชุดของตัวเองที่ใส่
ซึ่งถ้าเป็นรองเท้าในแบบฉบับของโค้ชถ้า DIY ได้อยากได้รองเท้าแบบไหนเป็นสไตล์แบบ
อยาก DIY ได้อยากได้แบบไหนเหรอ อยากได้แบบที่มันใส่ได้แบบในชีวิตประจำวันแล้วมันก็รู้สึกมันเท่ด้วย เออเพราะว่าเราเป็นคนเท่ไง
ไม่มันจะมีสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอกว่าเอ้ยรองเท้าเนี้ยมันของเรานะอะไรเงี้ย
ว่ามันเท่
ก็ต้องมีความแบบว่าเท่ๆคูลๆหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะมาติดแบบแบ๊วๆไม่ได้สีชมพูเนี่ยอาจจะ ต้องหลีกไปหน่อยอะไรเงี้ยเออต้องแบบสีดำๆมืดๆหน่อยอะไรเงี้ย
แสดงว่าพอโตแล้วเราก็เลยอยากใส่เป็นแนวคูล
ใช่ครับเพราะว่าผมเกิดมาเท่ครับ
ๆโอเค โค้ชกับรองเท้า
อะไรครับ
ในลอง act เท่ให้ดูหน่อย
ไหนคนเท่ๆคูลๆเขายังไง
ยังไง เอาเราขึ้นไปยืนข้างบนดีกว่า มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เออเท่
เออ
โฟร์ทกับรองเท้าอะไรหรอ
อะไรครับ
เอาอะไร
โอ้โห เดี๋ยวนะโฟร์ทกับรองเท้าอะไรหล่อกว่ากัน <laughs> ครับ
ความเท่ความเท่
โอ้โห
ความเท่ความเท่
เอาความเท่ใช่ไหมครับรองเท้าเท่กว่าอยู่แล้ว
แต่ถ้าความหล่อนั้น
ความหล่อนะก็ต้องโฟร์ทสิ รองเท้าจะหล่อยังไงงง
อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ
ครับก็ฝาก Converse ด้วยนะครับ ก็บูธนี้ก็สามารถมาเลือกสรรกันได้ครับ ก็มีรองเท้ามีอะไรให้เล่นสนุกสนุกเต็มไปหมดเลยครับ ฝากด้วยครับ Converse ครับ
อ่ะ ขอถามหน่อย จะตัดผมมาใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ทรงผม
ครับผมพอดี ไปตัดผมแล้วนั่งหลับแล้วที่ช่าง
จริงเหรอ
ไม่ใช่เราเล่นก็อยากเปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า
ทำไมถึงอยากได้ทรงนี้อะคะ
อยากได้ทรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าผมมันยาวจนแบบมันยาวไปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันยาวเกินรู้สึกว่าเบื่อแล้วครับเบื่อผมยาวก็เลยตัดผมสั้นอะไรเงี้ย
แต่จริงๆฉันไปแอบรู้มา
อ่า
ว่าเธอตัดผม
อ๋อตามมาร์คคริสนะ
เพราะใคร เออ
ก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งในการตัดสินใจทำให้เฮ้ยไอ้มาร์คคริสตัดไม่ใช่ขอโทษที ไม่ใช่ไอ้มาร์คคริส
เพื่อนกัน
เพื่อนกันปกติเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว
เพื่อนกัน
อ่ะที่รักแล้วกันที่รักอ่ะ ปกติที่รักเขาตัดผมสั้นอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองตัดบ้างอะไรเงี้ย ก็ผมหล่อกว่านิดนึงนะ
ไม่แล้วเดินไปบอกช่างยังไงเอา reference ไปบอกช่างว่าอะไร
เปิดลูกมาร์คคริสให้ดูเลยว่า ล้อเล่นก็บอกว่าอยากได้ผมสั้น เนี่ยชอบอะดิชอบอะไรแบบเนี้ย แล้วบอกเปิดผมสั้นให้ดู
อ่ะก็คือบอกว่าอยากได้ผมสั้นประมาณนี้พอตัดออกมาถูกใจไหมคะ
ใช่ครับ ก็สบายหัวดีครับเวลาสระผมก็
สบายง่ายดี
มันแห้งเร็วถูกใจถูกใจก็มันหน้าเด็กลงกว่าเดิมตอนนี้ประมาณ ตอนแรก3 ขวบใช่ไหมผมจะบอกว่า3 ขวบตอนนี้เนี่ย3 เดือนแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอทำไมถึงรู้สึกว่าเหลือ3 เดือนเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกผมยังเป็นแบบว่า baby ไงเขาก็ชอบเรียกว่าน้องโฟร์ท3 ขวบอะไรเงี้ยพอตัดผมแล้วรู้สึกเด็กกว่าเดิมก็น่าจะลงสัก
คือทารกแล้วนะ
สัก3 ปีก็แบบ3 เดือนอะไรเงี้ย
ก็คือทารกเลยแต่เห็นแม่บอกว่าเป็นทรงผมที่ขัดใจแม่
ใช่ แม่ชอบให้ไว้ผมยาว
เออทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็แต่ว่าผมไปตัดผมบ่อยมากครับอาทิตย์หนึ่งผมตัดผม3 รอบอะให้มันสั้นลงเรื่อยๆสั้นลงสั้นลงสั้นลง
หมายถึงตั้งแต่ทรงนี้มาเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้มันยาว
มันก็สั้นแล้วนี่
ก็มันยาวมันไปตัดแล้วมันรู้สึกว่ามันยาวอีกไปตัดแล้วมันก็รู้สึกยาวอีกก็เลยแบบให้มันจุ๊จู่ไปเลย
รอบหน้าคือ skinhead แล้วนะลูก
ใช่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอยากตัด skinhead
ไม่ได้
แต่ว่าผมรอก่อนรอผมบวชก่อนหรือว่าอะไรเนี่ย ผมก็เลยจะแบบตัดทีเดียวเลย
แต่ว่าทรงผมอย่างนี้มันทำให้แฟนคลับคือรู้สึกแบบอยากเปลี่ยนโหมดนะหนูจากเป็นมัมหมี่ก็อยากเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นนะลูก
หมดอะไรครับ เอายังเป็นแฟนเหรอ
ตีแม่ลองถามเขาดูสิ
แฟน
เออ
ไม่จริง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 
3 ขวบนะ
เออเป็นไงบ้างความหล่อเออความหล่อของเราเป็นไงบ้าง
อะไรความหล่อโหพี่สัมภาษณ์เลยในความหล่อของเราเป็นยัง
ไม่พอตั้งแต่ตัด
ก็มันหล่อไง
ไงบ้าง
ไม่ใช่พอตั้งแต่ตัดมาคือแบบมีคนอวยความ
เออ อวยเยอะ
โอ้ยก็เป็นคนเดิมนี่แหละก็ตัดแค่เปลี่ยนแค่ทรงผมจิตใจก็เหมือนเดิม
จริงเหรอ มีคนทักเยอะไหมอะว่าเออแบบ คุณดูเท่คุณดูไอ้นี่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็มีแบบคนแบบว่าโฟร์ทตัดผมแล้วดูดีนะอะไรเงี้ย
พอเขาพูดแบบนี้รู้สึกไง
ใช่ก็ดีใจครับดีใจก็รู้สึกว่าเรามันหน้าตาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
นี่แป๊บนึงนะ
ตัดทรงผมหน่อยมันก็หล่อมันก็หน้าตาดีไปหมด
เธอเขินมากเลยนะ
เธอเขินมาเนี่ยหูเธอแดงแป๊ดเลยนะ
เธอเขินมากเลยนะ พอมีคนชมอย่างนี้คือโดยปกติคือมั่นใจหรือว่าเขิน
เออ
เขินเขินสิเวลาคนมาชมก็เขิน
แต่พอตอนนี้คือคุณเขินไปไกลมากเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วเจมีไนน์ชมไหมอะ
อะไรครับ
ไม่นาย
เจมีไนน์ชมว่า
ชมว่า
เฮ้ย Amazing ว่ะเพื่อนอะไรเนี่ยเอาผมวันนี้
มีชวนเขาไปตัดด้วยไหม
ก็บอกว่าเอ้ยก็ตัดเป็นเพื่อนกันดีจะได้เหมือนกันอะไรเงี้ย เขาบอกขอคิดดูก่อน
เขาตัดผมทรงใหม่ก็เลยไปเดทกันเลยจะไปเดทในทุ่ง
เด ทไหนครับ
ไปเดทกับเจมีไนน์ในทุ่งเลย
อ๋อ
รับผมทรงใหม่เลย
เออเห็นไหมบอกไปเลี้ยงน้อง
อันนั้นไปต่างจังหวัดไปถ่ายทำรายการครับ
เห็นเขาโวยวายว่าคุณแกล้งเขาเยอะมาก
ใครแกล้งเจมีไนน์
โฟร์
จริงเหรอ ครับก็ รักดอกจริงหยอกเล่น
อ่าเป็นไงคลิปนั้นสนุกไหมคะเป็นเล่นกับน้องควาย
สนุกครับสนุกครับก็เป็นไปถ่ายรายการครับอยากให้เราติดตามชื่อว่ารายการไทยซีซั่นครับ ก็ on GMMTV นะใน YouTube ครับก็ไปติดตามกันได้ครับมี หลายคนเลยในนั้นยังไม่ spoil เดี๋ยวว่ามีใครบ้าง
แต่ยังการตัดผมครั้งนี้มันเกี่ยวกับการฉลองเพลง7 ล้านด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกครับ
เอออ่ะพูดเลยลูก
ถูกหรือเปล่าก็ตัดเฉยๆแหละแต่ว่าก็ดีใจที่เพลง7 ล้าน
เออ
ไม่ได้ตัดฉลองอะครับก็ดีใจครับที่เพลงCandidate 7 ล้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเพลงลบยังด้วยที่เพิ่งปล่อยออกใหม่คู่กับเจมีไนน์ น่าจะ6 ล้าน 5-6 ล้านนี่แหละจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดก็ขอบคุณมากครับที่ support นะครับแล้วก็ช่วยกันฟังเพลงให้ครบ6 ล้าน 7 ล้านนะครับ
อยากได้สักเท่าไหร่
ไม่ได้อยากไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับก็
อ้าวงั้นก็หยุดตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้สิก็ฟังไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเราทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยตอนร้องเพลงตอนอัดเพลงตอนซ้อมเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้มันไปตามแฟนคลับ ที่เขาชอบ
อย่างซีเป็นไงคะจูบแรกผ่านไป
จูบแรกผ่านไป
เมื่อคืน
ในซีรีส์
เออ
ครับผมไม่ใช่จูบแรกในชีวิตนะครับจูบแรกอันนั้นจูบแรกใน
โอ้โหอันนี้ขิงเหรอ
ไม่ใช่จูบแรก
เป็นไงบ้างเออในซีรีส์เป็นอีกหนึ่งซีนที่หลายๆคนชอบ
ครับก็ กำลังเข้มข้นเลยครับน่าจะ EP เอ้ย7แล้วครับ7 7ใช่7แล้วครับก็เดี๋ยวรอติดตามวันนี้มันวันจันทร์
วันอังคารลูก
วันอังคารนะครับ ก็อีก ศุกร์อีก3วันนะครับก็จะเป็น EP 8ครับก็รอติดตาม EP 8ครับมีอะไรให้ว้าวให้เซอร์ไพรส์เหมือนเดิม
แสดงว่าเราขี้งอนนะดูจากในซีรีส์เราขี้งอนนะ
ใช่ครับ
มันจะมีวิธีการง้อสมมติถ้าเกิดงอนอย่างนี้เขาอยากง้อเราเราต้องง้อด้วยอะไรลูก
ง้อด้วยเพลงครับ
เพลงอะไรดีคะ
เพลงใหม่ที่กำลังจะเอ้ยไม่ใช่
อุ้ย
เป็นไงล่ะ
spoil เปล่า
spoil เป็นไงล่ะ
ไม่เกี่ยวกับแอปนะคะ
อาจจะตัดผมเพื่อที่จะไปถ่าย MV เพลงใหม่ก็เป็นได้นะ
ตอบปะวะ
หลอกหรือจริง
หลอกใช่ไหม เอาไหนพูดแล้วคอนเสิร์ตดีกว่าลูกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครับ คอนเสิร์ตก็ โหอยากให้คือเมื่อเช้าผมไปซ้อมคอนเสิร์ตมารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่น่าจะเซอร์ไพรส์มากและสิ่งเนี้ยสามารถตายได้ ถ้าผม
ใครตาย
ตาย
แบบผมสามารถเสียชีวิตได้ถ้าสมมุติว่าผมไม่ฝึกซ้อมดีๆ
แสดงว่ายากมากเลย
ยากยากยาก
มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออันนี้คือเล่นกับงู แบบไปฝึกแบบว่าผมจะไปโชว์เล่นกับงูในคอนเสิร์ต
ว่าถ้าในคอนเสิร์ตไม่มี
ผมนี่งูก็เลยรัดมาเนี่ยเห็นปะเนี่ยสองข้างเลย จริงอันนี้คืรอยบาดแผลจากการโดนงูรัดในการซ้อมคอนเสิร์ต ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
งง
ไม่เชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
เอาจริง
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงๆอันนี้คือแผลที่เกิดจากการงูรัด
นี่คือแผนที่
คือเกี่ยวกับการซ้อมไหม
มันคือทาง ทำไมเราถึงต้องแบบซ้อมให้มี
ใช่เกี่ยว ก็
จังหวะ
มันเป็นโชว์พิเศษไงเกสผมอ่ะไม่ได้เป็นคนรู้เปล่าเป็นงู
ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดไป
เป็นงู
อยากจะพูดอะไรก็พูดไป อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อะไรครับ ทำไมถึงต้องเป็นงูรู้สึกว่าการไม่มีคิวใครให้ผมได้เลยก็เลยแบบว่า เห็นงูมันเลื้อยผ่านก็เลยว่าชวนมันไปเกสเขาก็ตอบตกลงเลย ก็เลยแบบครับงูจงอางครับ ใช่ครับงูจงอาง
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ งูได้ ทำไมถึงเมื่อกี้คุณพูดบอกว่ามันเป็นโชว์ที่อันตรายแต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะทำ
<laughs> อันนี้พูดเล่นนะเมื่อกี้ ไม่มีใครเชื่อแล้ว
ไม่ คือไอ้อะ ย้อนกลับไปเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณซ้อมเมื่อเช้าคุณซ้อมโชว์มาแล้วคุณบอกว่าโชว์ของคุณค่อนข้างอันตรายต้องซ้อมหนักมากทำไมถึงเลือกโชว์นี้
ใช่ รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้แฟนคลับ ว้าวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากให้ไม่เหมือนครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งไม่เหมือนครั้งที่แล้วจริงๆครับแล้วก็ ขอโทษครับ
โอเค ถ้า โฟร์ทไม่ทำไมใคร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเค
โอเคอ่ะยังไงต่อครับ
ครับก็อยากให้ไม่เหมือนโชว์ก่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าครั้งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆทั้งของผมและทั้งของเจมีไนน์เลยแล้วก็ทั้งคู่เลยครับก็อยากให้รอติดตามคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับรอบ2อย่าลืมนะครับยังบัตรยังไม่หมดนะครับสามารถไปจองได้ครับแล้วก็ รอบสองเนี่ยรับรอง guest เนี่ยไม่เหมือนรอบแรกครับ อยากให้ทุกคนไปรอบสองถ้าสมมุติว่าไปรอบแรกแล้วจะรู้สึกว่าเสียดายรอบสองหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากให้ไป
คือตอนนี้คุณได้เกณฑ์แล้วใช่ไหม
ตามไป ได้ครบ2 วันแล้วครับ
เออ เกณฑ์คุณวันแรกกับวันที่สองเป็นยังไง
ก็ต้องว้าวทั้งคู่ครับ
เออแตกต่างกันยังไง
แตกต่างจากความสนิทสนมอ่ะ
ใช่คนที่เราไปแอบจีบในทวิตป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ตก
รู้สึกว่า วันแรกอาจจะสนิทแหละเอ้ยไม่ได้ไปสนิทกับเขามากแต่ว่าเฮ้ยคนนี้ปลื้มแต่ว่าอันที่สองอาจจะมีความสนิทสนมกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มั้ง อะไรครับ
เอาละ
มีคนที่เคยร่วมงานแล้วด้วยครับ และ
เขาเหรอ
เจมินาย
เจมีไนน์
ไม่ใช่เจมินายแต่คืองูจงอาง
อ่ะเราเคยร่วมงานกับกู
ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้า ที่เพิ่งซ้อมเมื่อเช้านี้ไง
ก็คืออ่ะให้บอกถึงเกมวันแรกก่อนว่า เขาจะทำให้แฟนๆรู้สึกยังไงเอาแค่แบบว่านิดเดียวว่าแบบโอ้ความรู้สึกแบบเขาออกมาคู่กับเรา
ตายตาย เขาจะโอ้
วันแรกนี่คือวันแรกนี่คือวันแรกวันที่สองวันที่สอง โอ้ยเอาดีๆ อ่ะ อ่ะรอดูได้เลย2 วัน
ครับตายแล้วสวยแล้ว ครับผม
อ่ะ
ครับฝากนะครับฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับGemini Fourth Run the World Concert นะครับที่จะจัดขึ้นวันที่ 31 นะครับ สิงหาคมและ 1 กันยายนนะครับผมก็บัตรรอบแรกเนี่ยหมดแล้วนะครับ แต่เหลือบัตรรอบ 2 นะครับ รับรองว่า มีความต่างจากรอบแรกแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนรอไปดูกันเองจริง ๆ วันนั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อบัตรนะครับได้ที่ Thai Ticket Major นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
Welcome to Star Society.